ครับก็วันนี้มาพบกับช่างชุนโมดิฟายฮะ วันนี้ลูกค้าเอาชุดซ่อมปั๊มโซล่านะครับของ อีซู Dragon Eye ครับ Dragon Eye ตัวนี้ มา ครับก็ตัวนี้ก็ ใช้งานได้อยู่ฮะตัวชุด O-ring ครับ อันนี้ก็เป็นฝาปั๊มเทอร์โบครับเป็นรุ่นเทอร์โบครับ ตัวนี้เขาจะมาแค่ ชุดฝาปั๊มอย่างเดียวนะฮะไม่มีผ้าปั๊มครับ ก็สภาพยางก็มันจะแข็งๆแล้ว อย่างเงี้ย พวก O-ring ต่างๆนะซีลยางต่างๆก็ ครับแข็ง ส่วนใหญ่จะแข็งตัวหมดแล้ว อันนี้ก็ตามอายุงานนะครับเพราะว่ารถมันก็หลายปีแล้ว ครับก็จะมีการรั่วซึมบ้างฮะอันนี้เราก็เปลี่ยนทั้งหมดเลยซึ่งในชุดก็มีมาเยอะอยู่ ครับ ชุดหนึ่งก็ราคาไม่ไม่แรงครับ อุปกรณ์ก็จะมีมาให้ครบเลย มี O-ring ฝาปั๊ม O-ring head ปั๊มแล้วก็ O-ring timer ฮะต่างๆแล้วก็พวกซีลเพลาหน้าแล้วก็ O-ring แกนคันเร่งนะฮะ แล้วก็มีแหวนน้ำมันต่างๆนะครับเยอะอยู่ครับครบเลยฮะตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆประกอบกลับคืนให้ฮะ